โอ้เอาอะไรแม่ผมตำนี้เนี่ยอือหือ ถ้าผมทำงานไปอย่างเงี้ยโดนด่าไหม อืม fr แปดสิบเชื่อมดี โอ้ เอาอะไรอ่ะ อืมโอ้โหอ่าโอ้ ถูกจัง ยังมีดีนะที่โจ๊ะ กระบะหนังยังดีอยู่ โอ้โห โอ้แค่ละฮะ อะไร บอสปริง อือหือ ดีต่างมันยังดีอยู่ แล้วไปต่อได้ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวค่อยดูกัน ว่าจะทำออกมาเป็น สูตรรอๆได้ไหม ซูกิ